สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการรายงานพยากรณ์อากาศบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกและทะเลอันดามัน จากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันตก ประจำวันพฤหัสบดีที่ 13 พฤศจิกายน 2568 วันนี้อยู่กับดิฉัน นางสาวสุจิตาพรเฉลยพงศ์สภาพอากาศทางภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะเป็นเช่นไร ไปติดตามกันได้เลยค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไป ลมตะวันออกกำลังปานกลางพัดปกคลุมบริเวณภาคใต้ฝั่งตะวันตกตอนบน และทะเลอันดามันตอนบน ส่งผลให้ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีเมฆเป็นส่วนมาก กับมีฝนฟ้าคะนองกระจาย ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียส สำหรับคลื่นลมในทะเลนะคะ ทะเลอันดามันมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร และบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ขอให้ชาวเรือระมัดระวังในการเดินเรือ และหลีกเลี่ยงในการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองค่ะ หากท่านใดต้องการติดต่อสอบถามเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 076 327 191 ได้ตลอด 24 ชั่วโมง ขอจบการรายงานพยากรณ์อากาศไว้เพียงเท่านี้ แล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน